รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้ธรรมนำชีวิต รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้ธรรมะและนำไปสู่การดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่ทว่ามีความสุขครับ รายการนี้อำนวยการผลิตโดยโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมรครับ สองช่วงของรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้ธรรมะอย่างง่ายๆ คือช่วงแรกมมรคู่ไทยและช่วงที่สองธรรมะจากพระสอนศีลธรรมครับ ในช่วงแรกมมรคู่ไทยในวันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยท่านจะนำเสนอเรื่องราวพระสอนศีลธรรมยุคใหม่ตอนที่หนึ่ง จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมได้ณบัดนี้ครับ
ท่าน รองอธิการบดี วิทยาเขตศรีลันช้าง ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ แล้วก็พระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ในสังกัดวิทยาเขตศรีลันช้างทุกรูปทุกท่านนะครับ ก็ขอ อนุโมทนา ขอบคุณนะทุกทุกท่านที่มาช่วยกิจการงาน พระศาสนาและก็งานของ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้างในครั้งนี้ ผมรู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีโอกาส มาเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ พระสอนศีลธรรมในโรงเรียนของวิทยาเขตศรีล้านช้าง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ ซึ่งตามที่ท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตศรีล้านช้างท่านได้ กล่าวถวายรายงานไปแล้ว ว่ามีพระสอนศีลธรรม ออกไปช่วย ในการสอนศีลธรรมในโรงเรียนต่างๆซึ่งการออกไปสอนศีลธรรมในโรงเรียนนั้น ต้องถือว่าเป็น ภาระธุระ ของพระพุทธศาสนา ภาระธุระในฐานะที่เราเข้ามา เป็น สาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นภาระเป็นหน้าที่อันหนึ่ง ในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอน ในทางพระพุทธศาสนา เมื่อ มีโอกาส นะ ทางราชการโดยกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรมและ โรงเรียน ในสังกัด สำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพท.เขาจัดให้มีโอกาส นะให้เราได้ไปปฏิบัติศาสนกิจด้วยการสอน ศีลธรรมในโรงเรียน เราก็ควรที่จะใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์ ก่อนหน้านี้เราเคยเรียกร้องนะเมื่อตอนที่เขาตัด วิชาศีลธรรม ออกไปจากหลักสูตรการศึกษา เราก็เรียกร้องกันว่า ต่อไปเยาวชนของชาติ ก็จะไม่ได้รู้จักหลักธรรมคำสอนไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน ต่างๆนะเราก็เรียกร้องให้นำเอาหลักสูตร นะศีลธรรมเข้ามาบรรจุไว้ในหลักสูตร ซึ่งตอนนั้นก็มีการ ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์นะอภิปรายกันมากมาย นะ และก็เป็นข้อต่อรองว่า ถ้าจัดวิชานี้เข้ามาแล้ว นะเขาก็อ้างว่าไม่มีบุคลากร ที่จะทำหน้าที่ในการสอนต่างๆนะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อก่อนตั้งแต่สมัยผมเองเป็นนักเรียนก็ไม่ได้ใช้พระเข้าไปสอนนะก็ครู ครูในโรงเรียนนี่แหละทำหน้าที่สอน เพียงแต่ว่าครูในโรงเรียนสมัยก่อน นะ เป็นคนที่ ไม่ห่างวัดนะเป็นคนที่ใกล้ชิดพระศาสนาเป็นคนที่มีธรรมะอยู่ในจิตใจ ท่านก็สามารถสอนได้สามารถอธิบายได้แนะนำได้ ผมเรียนวิชาศีลธรรมผมเรียนกับครูฆราวาสไม่เคยเรียนวิชาศีลธรรมกับพระนะแต่มาครูยุคปัจจุบันบอกสอนไม่ได้ นะพอจัดวิชานี้เข้าไปก็อ้างว่าจะต้องมีพระมาช่วยสอนอะไรต่างๆทางคณะสงฆ์ นะโดยมอบหมายให้มหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งคือมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและก็มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จัด พระ ไปสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะก็ดำเนิน การเรื่อยมา เพราะฉะนั้นเมื่อเขา เปิดโอกาสให้อย่างนี้เราก็ต้อง ฉวยโอกาสหรือว่าคว้าโอกาสนี้เอาไว้แล้วก็ทำให้เต็มที่นะ อันนี้ก็เป็นความหวังดีว่าเมื่อพระไปสอนท่านก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมีค่าพาหนะเดินทาง เขาก็ตั้งงบประมาณให้นะ แรกเริ่มเดิมทีก็ตั้งงบประมาณให้ เดือนละ สองพัน บาทต่อหนึ่งรูปเป็นค่าใช้จ่าย ในการ เดินทางไปสอนตามโรงเรียน แต่ต่อมาเมื่อ ภาวะเศรษฐกิจนะ มันถีบตัวสูงขึ้นแล้วก็ค่าน้ำมูกน้ำมันก็ขึ้นราคากันไป เขาก็มาปรับงบประมาณเพิ่มจาก สองพัน เป็นเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งรูปนะต่อหนึ่งเดือนนะ ภาคการศึกษาหนึ่งเขาก็คิดให้ ห้าเดือนแต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านสอนไม่ถึงห้าเดือนหรอกนะเพียงแต่ว่า เศษของเดือนเขาก็ ปัดให้ยกผลประโยชน์ให้นะถวายท่านไปนะเพราะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่าค่าพาหนะเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท ต่อหนึ่งรูปต่อหนึ่งเดือนนั้นเนี่ยไม่ใช่จำนวนมากมาย นะบางท่านอาจจะไม่พอด้วยซ้ำ นะ เพียงแต่ว่าการไปทำหน้าที่นะพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนอย่างที่ผมได้ปรารภไว้ในเบื้องต้นว่า เป็นภาระธุระในพระพุทธศาสนาเป็นหน้าที่ของเราในฐานะที่มาเป็น สมณะศากยบุตรนะเข้ามา ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยแล้วมีความรู้ความสามารถก็ควรที่จะนำความรู้ความสามารถนั้นไปเผยแผ่ไปช่วยประกาศคำสั่งสอนให้กับ พุทธศาสนิกชนและก็เยาวชนต่างๆนะแล้วก็ต้องถือว่าเป็นหน้าที่เพราะฉะนั้นในการทำหน้าที่นี้ เป็นการนำทำหน้าที่ที่ต้องอาศัยความ เสียสละ ความทุ่มเทความอดทนนะในการปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นอย่า อย่าได้นำเอา ค่าพาหนะที่เขาจัดไว้ ช่วยสนับสนุนในการเดินทางนั้นมาเป็นตัวตั้ง ว่าค่าตอบแทนมันเล็กน้อยเหลือเกินนะไม่คุ้มค่าเหนื่อยในการออกไปสอน นะเราอย่าได้มองเอ่อค่าตอบแทนนั้นเป็นตัวตั้งเราต้องมองตัว ภาระธุระในพระพุทธศาสนาเป็นหลักเป็นตัวตั้ง ทำงานอย่างนี้ต้อง ต้องอาศัยมีอุดมการณ์ด้วยนะถ้าหากว่ามามองแค่ค่าตอบแทนอย่างเดียวเนี่ย เดี๋ยวก็ ท้อใจ นะละเหี่ยใจ หมดเรี่ยวหมดแรงที่จะออกไปช่วยกันสั่งสอนพระพุทธศาสนา
มหามกุฏ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้า
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษาของสงฆ์แห่งแรกของประเทศไทยดำเนินการภายใต้ปรัชญาที่ว่าความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนาปัจจุบันตั้งอยู่ที่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเปิดสอนระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเปิดรับสมัครทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปแบ่งออกเป็นสี่คณะวิชาคือคณะศาสนาและปรัชญาคณะมนุษยศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์และบัณฑิตวิทยาลัยโดยมีทั่วประเทศเจ็ดวิทยาเขตสามวิทยาลัยดังนี้วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นวิทยาเขตล้านนาจังหวัดเชียงใหม่วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราชจังหวัดนครศรีธรรมราชวิทยาเขตร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดวิทยาเขตศรีล้านช้างจังหวัดเลยมหาประชาบดีเถรีวิทยาลัยจังหวัดนครราชสีมาสำหรับการศึกษาของสตรีและแม่ชีโดยเฉพาะวิทยาลัยศาสนศาสตร์ยโสธรจังหวัดยโสธรวิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์
เรามหามกุฏไม่หยุดนิ่ง มุ่งมั่นจริง แด่เพื่อสถาบัน
มมรคู่ไทยที่คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คงจะได้เห็นถึงเรื่องราวของพระสอนศีลธรรมในยุคใหม่ที่จะนำเสนอธรรมะเข้าไปสู่ดวงใจของผู้รับฟังหรือนักเรียนนักศึกษาที่นำพาไปสู่การพัฒนาชีวิตจิตใจต่อไปได้เป็นอย่างดีเลยนะครับจากพระเดชพระคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยครับ ในช่วงที่สองของรายการในวันนี้ธรรมะจากพระสอนศีลธรรม รายการของเราได้ไปติดตาม พระคุณเจ้าที่ทำหน้าที่เป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ก็คือพระมหาวิวัฒน์จิรวัฒโน จากวัดมงคลวราราม เขต จอมทองกรุงเทพมหานคร ท่านจะนำพาให้ไปชมกิจกรรมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามรับชมได้ณบัดนี้ครับ
พระมหาวิวัฒน์จิรวัฒโน ท่านเป็นคนในพื้นที่ชุมชนวัดมงคลวรารามเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร สาเหตุที่ท่านต้องบวชเพราะโยมพ่อของท่านเสียชีวิตท่านจึงต้องบวชหน้าไฟให้กับโยมพ่อหลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้คิดที่จะลาสิกขาเลยระหว่างที่ท่านดำรงอยู่ในสมณเพศบรรพชิตนั้นท่านได้ศึกษาเล่าเรียนทั้งพระธรรมวินัยและภาษาบาลีจนเป็นที่ยอมรับของเจ้าวาดวัดมงคลวรารามวันนี้เราจะพาทุกท่านตามติดชีวิตพระมหาวิวัฒน์จิรวัฒโนพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวัดมงคลวรารามเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร
บ้านเดิมของอาตมาก็อยู่แถวนี้แหละ แล้วก็ สาเหตุที่ได้เข้ามาบวชก็ เนื่องจากบิดาหรือเตี่ยของอาตมาได้เสีย แล้วก็อาตมาก็ได้เข้ามาบวช ก็กล่าวว่าจะอยู่ไปเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ก็ ตกเข้าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็รวม ยี่สิบ ปี ในการบวช ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นั้นอาตมาก็ได้ ศึกษา ศึกษาพระธรรมที่เขาเรียกว่าชั้นชั้นตรีนักธรรมตรี แล้วก็สามารถสอบผ่านได้ และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาตมาก็ได้เรียน นักธรรมโท แล้วก็มีพระมหาในวัดนี้เขาก็ ส่งเสริมหรือยุยงหรืออะไรทำนองนี้ให้อาตมา เรียนเอ่อเรียนบาลีด้วย เพื่อจะเป็นมหา อาตมาตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลย เขาให้หนังสือมาก็อ่านมามาดูแล้วก็ได้เรียนไปพร้อมกันพร้อมกับนักนักธรรมโทกับ กับบาลีไวยากรณ์ ไปได้มหาเมื่อ อาตมาภาพเรียนอยู่ปีที่สาม ปีสามก็ได้ได้มหา แล้วก็ได้จบ ปริญญาตรี สาขาพระพุทธศาสนาจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พอ จบแล้วจะต้องฝึกงานหนึ่งปี ก็เลยอาตมาก็เลยเอาสอนหนังสือนี่ ก็ถือเป็นการฝึกงานก็เข้าเข้าไปช่วยสอน ในสอนปีแรกแล้วก็ เขาถึงจะให้จบ คือต้องฝึกงาน จบสี่ปีปั๊บฝึกงานหนึ่งปี เล็กปีหนึ่งเขาถึงจะให้ให้รับวุฒิได้ หลวงพ่อที่วัดโพเลียงพระครูธรรมธรมงกฎนี่เขา เขาโทรมาชวนเนี่ยเขาบอกว่าหมอมงกุฎนี่ก็จะมีอบรมนะ มีอบรม ครูพระสอนศีลธรรมก็เลยก็เลยไปกับหลวงพ่อที่วัดโพเลียง
หลังจากที่ได้รู้จักและเข้าอบรมกับโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนแล้วท่านก็ตั้งใจเผยแผ่ธรรมะและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาให้กับเด็กเรื่อยมาถึงแม้เด็กจะดื้อจะซนแต่ท่านก็มีวิธีแก้ไขโดยการเล่านิทานยกตัวอย่างที่อิงกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาปัจจุบันพระมหาวิวัฒน์จิรวัฒโนสอนนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดมงคลวราราม
สอนใหม่ๆก็ ก็หวั่นใจเหลือเกินว่าจะทำยังไง <laughs> ผมก็ ผมก็เลยอ้าว ใหม่ๆก็เอาตามหนังสือไปก่อน ตามหนังสือโอ้โหเด็กมันซนมากเลยโอ้โหเอาเอาไม่อยู่ <laughs> ไม่รู้จะทำไง ก็เลยตอนหลังเอ้า หาทำไปงาน คืออย่าอย่าให้อย่าให้เด็กว่างถ้าเด็กว่างนี่มีมีปัญหา พอไปสอนก็ให้เด็ก ให้เด็กสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิ แล้วพอเสร็จแล้วก็เราก็เริ่ม เริ่มเนื้อหาในหนังสือ สอนไปตามหนังสือแล้วก็ ถ้า เวลายังมีเหลืออยู่เราก็ให้เขาทำ ทำใบงาน อ่าอย่างวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์นี้อาตมาภาพก็มีสอน เอ่อของของปสองทับหนึ่ง ชั่วโมงที่สองเวลาเก้า เก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง แล้วก็วันอังคารสองชั่วโมง เริ่มตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงบ่าย บ่ายครึ่ง สอนเอ่อปหนึ่งทับหนึ่ง แล้วชั่วโมงต่อไปก็ บ่ายครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งสอนปสองทับสอง แล้วก็ไปวันพฤหัสบดี สอน สอนป หนึ่งทับสอง อาทิตย์หนึ่งมีสี่ชั่วโมง สี่ห้องอาตมาสอนสี่ห้อง
นโยบายของโรงเรียนเราเน้นโรงเรียนวิถีพุทธอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นตั้งแต่เช้าเนี่ยค่ะตั้งแต่เช้ามากิจกรรมหน้าเสาธงเนี่ยเราก็จะเน้นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องคารวะธรรมนะคะซึ่งคารวะธรรมนี่ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของทางพุทธศาสนาเช่นเดียวกันพระท่านก็จะแนะนำวิธีการไหว้การกราบ ผู้ใหญ่ที่ถูกแบบนะคะแล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ
อุปสรรคนี่มันก็มันก็ธรรมดาอ่ะ ปัญหาของเด็กอ่ะเรื่องเรื่องเด็กมันก็ต้องมี มีซนมีเล่นมีอะไรเราก็ ต้องพยายาม พยายามหาวิธีอย่าให้เขาอยู่ว่าง ถ้าเด็กมันมีจำนวนมากนี่มันก็มันก็ไม่ทั่วถึง ถ้าจำนวนน้อยเราเราก็ เราก็จะดูแลแล้วก็ พยายามดูว่าเขามีปัญหาอะไร อันอันไหน อันไหนช่วยได้เราก็ช่วย
พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย พระที่มาสอนทั้งสามรูปนะคะโดยเฉพาะท่านมหาวิวัฒน์เนี่ย ค่ะ ท่านเป็นพระที่ เอาใจใส่เด็กแล้วก็รักเด็ก ขณะที่ท่านสอนแต่ละครั้งเนี่ย ท่านจะมีจิตวิทยานะคะมีรางวัลมีคำชมเชยต่างๆมา เสริมแรงให้กับเด็กนักเรียนอยู่เสมอ แล้วก็ ในส่วนของเด็กๆเนี่ยรักท่านมากนะคะ ท่านสอนเนื้อหาแล้วท่านก็ยัง มีตัวอย่าง ของ นิทานนะคะที่สอนใจเด็กจะชอบมากเลยค่ะ
เจ้าลองไปพูดโกหกกับเจ้าหนูเพื่อนรักของเจ้าให้ข้าดูก่อนแล้วข้าจะให้ของเล่นที่ต้องการ เจ้าลิงแต่เขาเป็นเพื่อนรักของข้านะ ข้าไม่อยากเสียเพื่อนอย่างเขาไป ยักษ์ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนรักกันหรอกเด็กเล็กก็ให้เขาเขียนเติมต่อท้ายไปนิดนึง อาจจะเติมตัวหนึ่งสองตัวอย่างดีมากยินดียินแล้วก็ให้เขาใส่ดีแล้วก็เริ่มด้วยกอไก่ขอไข่ขอขวดอะไรเงี้ย
นักเรียนของเราอะนะคะ กรณีที่ถ้าสอนกับครูเท่านั้นเนี่ยครูก็ไม่มีชำนาญไม่มีความชำนาญการในเรื่องของทางพุทธศาสนาสักเท่าไหร่นะคะ พอพระท่านมาสอนเนี่ยท่านนอกจากจะสอนเนื้อหาทางพระพุทธศาสนาแล้วท่านยังแนะนำแนวทางในการปฏิบัติตนนะคะให้กับเด็กเช่นการนั่งสมาธินะคะแล้วยังมีการ เสนอ กิจกรรมให้เด็กไปทำบุญที่วัดนะคะทุกวันพระนะคะซึ่งโรงเรียนเราก็ดำเนินการอย่างนี้มาหลายปีแล้วค่ะ
อาตมาที่ใช้และสอนเด็กอยู่เป็นประจำก็คือ พยายาม ไม่ทำความชั่ว แล้วก็ทำความดีแล้วถ้า มีเวลาหรือว่า ทำให้กายทำให้กายนิ่งเพื่อดูใจคือทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส อาตมาก็ขอฝาก สามข้อนี้ไว้
โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย มีวิสัยทัศน์คือ พัฒนาการสอนศีลธรรม เพื่อสร้างเยาวชนที่ดีแก่สังคม บนสี่พันธกิจนั้นก็คือ หนึ่ง พัฒนาพระสอนศีลธรรม ให้มีศักยภาพในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สอง วิจัยและพัฒนาเพื่อแสวงหาองค์ความรู้และติดตามประเมินผล สาม บริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาสังคมตามแนววิถีพุทธ สี่ บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน รับสมัครพระภิกษุทั่วประเทศเข้ามาเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน และอบรมตามหลักสูตรที่ทางโครงการกำหนดให้ได้มาตรฐาน และส่งออกไปสอนตามสถานศึกษาต่างๆ
ทรงประกาศสถาปนาในเบื้องต้น มหามกุฏราชวิทยาลัยนามมงคล อุทิศกุศลแด่ราชบิดา เป็นสถานศึก
นั่นคือช่วงธรรมะจากพระสอนศีลธรรมนะครับที่ ท่านพระมหาวิวัฒน์จิรวัฒโนนะครับได้ทำให้ ชาวพุทธได้เห็นนะครับว่าเด็กๆและเยาวชนมีความสำคัญมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการเติมเต็มด้วยธรรมะที่จะนำพาไปสู่การพัฒนาชีวิตและพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับนี่คือช่วงเวลาของรายการรู้ธรรมนำชีวิตทั้งสองช่วงรายการที่คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ตั้งแต่ช่วงเช้าบรรยากาศเป็นเช่นนี้ติดตามรับชมได้ใหม่ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ครับสำหรับ รู้ธรรมนำชีวิตสวัสดีครับ